ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ไหม
โอ้โห
ปรับขอกล้องหน้าขอกล้องหน้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปดูทีหลังได้
เฮ้ย โอ้โห
แน็กหน้าผอมเลย
คือหน้า หน้ากูกูดูผอมเลย
กรอบหน้า
ตอบ
ใช่
แล้ว
หน้าตอบ
ไล่ไล่ไล่จมูกหน่อยไล่จมูก
แล้วแล้วทำไมมึงไม่ทำหน้ามึงอะ
ไม่เป็นไรกูชอบหน้าอวบ
ตอนนี้คือหน้ากูดูตอบโดยที่แบบไม่ต้องฝืนทำอะไรเลย
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ว้าวซ่า
ไปขายไป
ดีน่างาดำว้าวซ่าดีน่างาดำนะครับผมสูตรขายดี แคลเซียมสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วอ่านว่าอะไรวะ มากกว่า
แอปเปิ้ลสิบสองลูกแน่
มากกว่าอะไรวะ ฮะเดี๋ยวรอเขามีก่อนคาดก่อนเสียงบิน
อ๋อ
เรามีร่มไหม
ทำไมมันบินนานมันจังวะ
เราเราไม่มีร่มใช่ปะ
ลำใหญ่
อ่ะเครื่องบินไปแล้วมาต่อ
หนูพูดพูด
ดีน่างาดำสูตรขายดีแคลเซียมสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากกว่าแอปเปิลสิบสองลูก
ยังไง
ผสมงาดำสองเท่าหน้ากูยังไม่ไลฟ์พอใช่ไหม วิตามิน เอ และอะไรวะน่ะ
ยี่
และ อี สูง
เออ
เออ
มีวิตามินและเกลือแร่มากกว่าสิบแปดชนิด
เออ
หน้าผมตอบเหมือนนายแบบขึ้นนะครับโฟกัสเขาเป็นคนแต่งหน้าเก่งนะครับผมผมก็ว่าไอพี่เจแม่งไม่ค่อยอยู่ด้วยช่วงนี้
พี่ต้องถือสคริปต์ช่วยช่วยอ่านแล้วหนูพูดเลย
หกสิบออเดอร์หรือเปล่าเนี่ย
ตอนนี้ถึงหกออเดอร์เองว่าแกมึงไลฟ์ไปดิกูดูก่อนกูดูดิจะมีคนดูหรืออะไรเออ
ขนาดขวดตอนนี้นะขนาดขวดขวดขนาดนี้นะ
ค้างปะ เออเพราะว่าถ้าเครื่องเราดูไม่ค้างก็ไม่เป็นไร
ขนาดขวดอันนี้นะคะก็จริงๆตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นขวด
ขนาดขวดอันนี้ก็คือว่าจะควงง่ายกว่าหน่อยดู หลับตาดู
เออ
แล้วปกติเป็นกล่องควงได้ไหม
ได้หมดทุกอย่างอ่ะ
จริงเหรอ
เออไปเอาอะไรมาควงได้หมดอ่ะหน้าตากูหล่อว่ะ
เขามีเขามีแบบกล่องแต่ว่าแบบขวดอันเนี้ยเขาเพิ่มปริมาณ
อ่ะแบบกล่องลองควงดู
แบบกล่องเนี่ยพอเราโตมาเราก็ควงนี้เราอย่างเงี้ย
พกพาง่ายสำหรับเด็ก
ก็ยังได้อยู่มันได้ทุกอย่างครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ผมไม่ใช่คนปกติอ่ะเออ
เฮ้ย อาจารย์อะไรลองเอามาหน่อย
จานโอ้โหโหจานนี่ไม่อยากจะแซ่บ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยป่ะ
เอ้ยนี่ขายนี่ได้เลยผัดไทยไอ้เนี่ยอะไรวะผักบุ้งลอยฟ้า
เอ้ยโห ฮ่า
ดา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 
ฮ่า
ปริมาณต่อขวดเท่าไหร่คะ
ปริมาณต่อขวดผมรู้ดี
กี่ เอ็ม แอล กี่ เอ็ม แอล
กี่ เอ็ม แอล เนี่ยโหคือไม่ต้องบอกคือผมเนี่ยกินดีน่ามาเป็นประจำอยู่แล้วสามร้อยนะครับผมสาม
เอาประจำเลยนะ แล้วปกติแบบกล่อง กี่ เอ็ม แอล
เฮ้ยแบบนี้คือปริมาณเขาเพิ่มเยอะขึ้น
อ๋ออ๋อ
แบบแบบนี้ตอนนี้คือสามร้อย เอ็ม แอล นะครับคุ้มค่าต่อการซื้อนะครับตัวนี้นี่กาบ้าใช่ป่ะ
ใช่
กาบ้า
ดีน่ากาบ้า
ใช่ นี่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 
ดีน่ากาบ้าโอ้นี่มันสิ่งที่ดีนะครับมี
พอ พอขยับเป็นขวดใหญ่ขึ้นนะคะก็เรียกว่าตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่เร่งรีบน้ำตาลน้อยพลังงานน้อยโซเดียมต่ำค่ะ
เออ
กินแล้วมันก็แบบอิ่มอิ่มเนาะอิ่มท้อง
ใช่อิ่มนาน
เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าอยากอยากกินแล้วแบบเฮ้ยควบคุมควบคุมแบบไอ้นี่นิดนึงทำให้อิ่มก็คืออันนี้ได้เลยตอบโจทย์
สูตรสีเขียวเหมาะกับเด็กนักเรียนนักศึกษามากเวลาแบบว่าจะไปโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยพกไปได
อ่ารีบๆแบบเฮ้ยกินข้าวเช้าไม่ทันทำยังไงดี่
้ใช่ ใช แถมบำรุงสมองด้วยเอาพี่แน็กกิน
ทานหน้า เอากินเข้าไปเยอะๆจะได้ฉลาดฉลาดไปกินเข้าไป เฮ้ เฮ้ยนึกว่าไอน์สไตน์
คิดถึงตอนสิบสี่
ทำไมทำไม
เดี๋ยวไม่คิดถึงตอนสิบสี่
ตอนสิบสี่มีอะไรสิบสี่
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
ไปร้านข่าวก่อนไหม
มีคนถามว่ากี่ขวดแล้ว
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
เอ็นดูดาวโฟกัส
กูโคตรชอบเลยนะเว้ยเมื่อวานอ่ะกูไม่ต้องคำนวณเดินเลยที่กูถามว่าเอ้ยการกูไม่ได้เจอมึงนานเท่าไหร่แล้วนะ
ก็นี่ไงมึงก็เนี่ยมีแฟนตั้งแต่มีแฟนอ่ะจนเลิกกันอ่ะก็นั่นแหละระยะเวลาไม่ได้เจอกู
จำง่ายดีนะ
จำง่ายๆ
เออ ดีน่าครับผม กินแล้วคือจะเป็นคนดีกว่าโฟกัสแน่นอน
ไม่กินแล้วฉลาดด้วย
เออ
เออโปรโมชั่นย้ำอีกสักรอบนะคะซื้อดีน่างาดำนะคะหรือดีน่ากาบ้านะคะหนึ่งลังนะคะราคา
สามร้อยหกสิบบาทจากปกติสี่ร้อยแปดบาทนะครับผมวันนี้เพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้เลยผมจะบอกให้ว่าอันนี้เป็นเป็นสินค้าที่เพื่อนๆเนี่ยไปกินได้จริงๆนะไปกินได้จริงๆแล้วก็บอกว่าผมว่ามันมันดีอะคือคุณไปกินแบบมันดีต่อสุขภาพแล้วก็ไปให้คุณลูกกินก็ได้
ใช่
พกไปเรียนก็ไปกินได้หรือคุณกินเองก็ได้ถ้าสำหรับผมนะถ้าถ้ากิน
งาดำอร่อย
งาดำก็อร่อยมากแต่ว่าถ้าสำหรับเด็กๆอาจจะเป็นรสอร่อยกว่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นี่น่าซื้อให้แม่กินเหมือนน้อง
เทไปเลย
โชว์กิน
เก็บได้กี่วันคะเนี่ยนากา
ดีน่าไป
อันนี้หนึ่งปีค่ะได้หนึ่งปีเลย
โชว์กินดีน่าไป ไม่เขาไม่ให้ซดอย่างนั้น
มึงนึกว่ากูเป็นแมวมึงกินแมวเป็นแมวกินไปก่อนไหม
จะไม่ให้ซดอย่างนั้นนะ
เอาขอซูม
คนเจทานได้ไหมคะ
คนกินเจทานได้ไหมคะ
อันนี้คนกินเจเหมาะสำหรับคนที่กินเจเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรเจนะคะก็คือคนกินเจกินได้ค่ะ
ใช่ค่ะหรือใครที่กำลังลดหุ่นทาน plant-based อะไรอย่างนี้ทานได้หมดเลย อร่อยไหมพี่กัส
อร่อยแต่คือทีหลังบอกทีมงานต้องเต็มแก้วเพราะจานมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ จานจะไม่ค่อย
ไม่หรือเรากรอกเรากรอกไปเลยไหมเรากรอกไปเลยไหม
อันไหนคืออยากรู้บ้านไม่มีแก้วเหรอ
กัดน่ารัก
แม่บ้านไม่มีแก้ว
ฮะ
บ้านไม่มีแก้ว
มีคนเอาไปทานกับเวด้วยเวย์โปรตีนทานได้นะคะเหมาะมาก
ที่ออกกำลังกายนะคะที่ทานเวย์โปรตีนนะคะอันนี้ทำมาจาก plant-based นะคะก็คือจะบอกว่ามันก็มีโปรตีนสูงกันนะทำจากถั่วเหลืองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำจากถั่วเหลืองนะคะก็เรียกว่า คนที่ออกกำลังกายก็เหมาะเหมือนกันก็ไปผสมทานกับเวย์ได้เลย นะคะคุณจะเข้ามาช้าๆทำไม
นี่คุณทำอะไรอยู่นี่ครับ ผมไม่ได้ชอบให้คุณมาทำแบบนี้นะครับคุณรู้หรือเปล่า
เชิญดื่มน้ำชาค่ะท่าน
ผมประธานบริษัท
ล้างหน้าหน่อยไหม
ไอ้กัดของกินไม่ได้เอามาเล่น ของเล่นมึงก็เอามากินมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้กัด กล้องไกลไปป่ะ
ไกลไป
เออคุณกล้องไกลไป
ยก
ไม่ไม่ไม่จับมือดิยกมา
ยกมายกมา
ดีมากกัดน้องมึงกวนตีนกูปะวะไอ้กัด
ใกล้พอไหมคะ สูงไหมเอามุมสูงหน่อยไหม
ได้ครับผม
โอ้ค่อนข้าง มื่อยคอนิดนึง
อ่า
เอาให้ยืนให้นานนะยืนให้นานนะ
ก็ เลอะทุกวันมาไก่โฟกัสเนี่ยเลอะทุกวันผมเนี่ยอุตส่าห์จะเป็นเฮ้ยขอ
หนึ่งหนึ่งลังมีกี่ขวดหนึ่งลังมีกี่ขวด
ขอมุมดีๆขอมุมดีๆ
หนึ่งลังมี
ผมไม่ใช่คนตลก
สามสิบหกใช่ไหม
หนึ่ง
หนึ่งลังมียี่สิบสี่ขวด
หนึ่งลังมี
หนึ่งลังมีสามร้อยหกสิบวัน
ไม่ใช่หนึ่งปี
หนึ่งลังมียี่สิบสี่ขวดขวดละเท่าไหร่กี่ มล
ขวดละสามร้อยมิลลิลิตร
สามร้อย ถ้าสองขวดก็หกร้อยมิลลิลิตร
อืมไม่จริงๆนะถ้าใครจะซื้อเป็นลังแล้วเอาไปขายปลีกก็ยังคุ้มเลยนะเนี่ย
ไม่หลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วดีน่ากาบ้ากับดีน่าสูตรงาดำมันกินผสมกันได้ไหม อ่ะแน็ก
กินได้ดิครับผม
ไป ใส่ไปครึ่งนึงก่อน โอ้โหนี่เท่าว่าสมองดีแล้วก็ผิวดีตาดีเลยนะครับเนี่ยคือยังไง
หลับง่ายเลยกัน
หลับเลยเหรอ
หลับเลยเว้ย
แต่เอาจริง
อะไร
หนึ่งมันดีแล้ว ดีแล้วดีแล้ว โอเค
โอเคครับผม
ได้ค่ะเรามาดื่มกันต่อนะคะอันนี้ดีน่าสูตรงาดำนะอย่างที่บอกนะคะดีน่าสูตรงาดำช่วยเรื่องอะไรบ้างเอามาดูสิ
สวัสดีนะครับ
เอามาดูหน่อยสิ
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาประกาศข่าวนะครับผม
อ่านั่งนั่งนั่ง
เมื่อเช้านี้
ฝนฟ้าอากาศเหรอ
ไม่ใช่ครับเรื่องถึงเรื่องที่ว่าหมาแมวตีกันที่ปากซอย
อ่ะ
หมาหน้าปากซอยคูบอลนะครับผมห้าตัวนะครับผม
ยกพวกตีกันเหรอคะ
ยกพวกตีกันครับไอหมีนี่เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับผมมันได้ยกพวกเข้าไปนะครับมันได้ปกติมันอยู่ที่แยกสิบสองและมันได้ไอหมีเนี่ยครับมันได้เดินลัดป่ามาเรียกหมาที่แยกเก้า
อืม
คูบอลแยกเก้า
ค่ะ
แล้วก็ยกพวกไปตีกันนะครับผมแถวหน้าแฟชั่นไอแลนด์
โอ้โหไปไกลเหมือนกันนะคะ
ไปไกลครับผม
แล้วเขาชวนกันไปหรือเขานั่งรถกันไปคะเดินไป
เขาวิ่งกันไปครับผม
วิ่งกันไปเหรอคะ
ใช่เขาสี่ขานี่เขาสับวิ่งกันไปครับ
โทษนะคะ เช็ดปากให้ที่คุณชาลีเลย
พี่ปู F แล้วด้วยดีน่าเนี่ย พี่ปูโผล่ไลฟ์เข้ามานะคะ
พี่ปู
รู้แล้วค่ะ
ให้วันนี้ผู้จัดการเราไม่มานะครับผู้จัดการเราทิ้งงานการนะครับผม
อ๋อทิ้งงานทิ้งการนะคะ
อ่า
ซับเขาบอกให้เช็ดหัวหน่อย
เออเช็ดให้ด้วย อ่าหน่อยมันจะได้ดูหล่อ
เช็ดหัว เออเช็ดหัวหน่อยค่ะ
ๆเออ
อ่าตอนนี้ก็เริ่มหล่อแล้วเอามารายงานสภาพอากาศกันบ้างสิคะคุณแน็ก
สภาพอากาศไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเปียกขนาดนี้นะฮะฝนตกหนักอยู่นะครับผม
แดดออกนิดหน่อย
แดดไม่มีครับแต่ว่าเรายังนั่งไลฟ์กันอยู่นะครับตอนนี้ที่เป็นเหมือนแดดนี่คือไฟสปอตไลท์นะครับผมอ่าผมอยากอ่านคอมเมนต์ขอใกล้ๆทีหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวอ่านให้ได้ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาผมอ่านผมอ่านเองขอใกล้ๆเลยขอใกล้เลย
มา แล้วขอแผ่นกระดาษ
ทำไมนักข่าวทำไมนักข่าวช่องนี้ดูมอมแมมจัง
มามานี่เลยอันนี้อันนี้อันนี้มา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 ขอบคุณครับ
ขอแผ่นกระดาษด้วยกันนะคะ
เน่ผมถือให้ดูเลย ดีหน้าตัวนี้ดีอย่างไรโฟกัสครับผม
ดีน่า ดีน่ากาบ้านะคะขายดีเหมือนกันนะคะเน้นบำรุงสมองความจำนอนหลับง่ายผ่อนคลายนะคะผสมกาบ้าและจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะกาบ้าช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องบำรุงสมองแล้วก็การนอนนะคะมีโอเมก้าสาม หก เก้ามีวิตามิน บี สิบสอง สูงนะคะมีกรดอะมิโนจำเป็นทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะเป็น plant-based นะคะคนกินเจนะคะทานได้
ไอ้ยะ
มา
เขาถามว่าลดน้ำหนักยังไงคะมีคนจะไปงานไอเนี้ยงานวิ่งอะงานวิ่งลดน้ำหนักยังไงคะฉบับพี่แน็ก
ฉบับผมนะผมเอาจริงผมตอบ
ออกหัก
อ่ะผมตอบแบบจริงจังเรื่องหนึ่งเลยแล้วกันอกหักในที่หนึ่ง
ใช่ปะล่ะ
อ่า
แต่ใช้ไม่ได้กับทุกคนนะเว้ย
กูใช้ได้ตอนกูอกหักแล้วตอนที่แบบว่าเบาๆอ่ะตอนที่กูอกหักอะกูลงเหลือสี่สิบเจ็ด
เออ
น้ำหนักกู
ทำไมทำไมเดี๋ยวกูโทรบอกพี่เจมส์ฮัลโหลเจมส์ทิ้งโฟกัสแม่งเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้เจ็ดสิบแต่ตอนนั้นสี่สิบเจ็ด
แล้วมาพูดถึงการลดน้ำหนักแบบว่าแบบเอาจริงเอาจังนะการลดน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่าเลือกของกิน
เรื่องของกิน
อืม
กับไก่อย่างเงี้ยอันเนี้ยไก่ย่างก็จะไม่ค่อยอ้วนถ้าเป็นไก่ทอดมันจะอ้วนไง
แม่ถ้ามึงกินเยอะเกินอ่ะอะไรก็อ้วนคือก็แค่กินให้ปริมาณนะครับที่มันพอดีกับร่างกายของเรานะครับแล้วก็เน้นต้องออกกำลังกายด้วยนะครับผมจะทำให้สุขภาพของคุณลดน้ำหนักและแข็งแรงไปด้วยแต่ก็
แต่ถ้า
อืม
แต่ถ้าอยากอิ่มไวอิ่มไวแบบว่าไม่ต้องกินอาหารแบบไม่ต้องกินอาหารเยอะนี่เลย
ดีหน้า
Healthy ด้วย
ดีน่ากาบ้า
สูตรไหนน้ำตาลน้อยคะ
ทั้งสองสูตรเลยนะคะน้ำตาลน้อยทั้งคู่เลยก็คือสำหรับใครที่หิวเนี่ยปกติกินมื้อใหญ่ต้องกินอะไรไก่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเรากินเอ่อดีน่ากาบ้านะคะหรือดีน่างาดำเข้าไปนะคะก็เรียกว่ามันจะอิ่มท้องมากขึ้นเพราะว่ามันมีโปรตีนสูงเนาะโปรตีนสูงมากๆแล้วก็ทานได้เลยนะคะทานง่ายด้วยแล้วก็ปริมาณเยอะขึ้นด้วยทำให้เราอิ่มท้องเร็วขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะคะ
อืม ใช่ น้ำตาลน้อยแคลต่ำโซเดียมต่ำ
อ่ะพอละไม่กินไก่แล้วเดี๋ยวกินดีน่าดีกว่าจะได้
เออ
ช่วงเจกิน
ผอมๆ
เออ
ได้ไหมคะตัวนี้
ใช่ใครทานเจทาน
ได้
ได้
ได้เลยค่ะ
ได้
ไม่แล้วย้ำโปรโมชั่นหน่อยเพราะว่าวันนี้โปรโมชั่นจุกมาก
กูก็จุกเหมือนกัน ไม่ได้โปรโมชั่นจุกอย่างเดียวกูก็กินจนจุกเหมือนกัน
ไหนมีอะไรบ้างคะโปรโมชั่นของเรา
วันนี้นี่เรามีของดีมานี่ด้วยโฟกัสบอกโปรโมชั่นเขาหน่อย
เดี๋ยวย้ำโปรโมชั่นอีกสักรอบนะคะซื้อดีน่างาดำนะคะหรือดีน่ากาบ้านะคะหนึ่งลังนะคะสามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นค่ะจากปกตินะคะราคาสี่ร้อยแปดบาทค่ะหกร้อยออเดอร์แรกนะคะเราแถมกล่อง ดีน่าเฮลตี้หนึ่งกล่องนะคะค่าสีไปเลยนะคะใครอยากได้หลายกล่องก็สั่งแยกๆเป็นหนึ่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์หนึ่งออเดอร์ไปนะคะมีหลากหลายสี
เออไม่เห็นหน้ากูแล้ว
อ่ามีหลากหลายสีเลยนะคะและจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆเนาะใครที่กินดีน่าอยู่แล้วอ่ะซื้อไปก็เรียกว่าคุ้มนะเพราะลดเยอะมากๆและจะบอกว่าโปรนี้ไม่ไม่ได้มีที่อื่นใช่ไหมยังไม่ได้เปิดตัวที่อื่นเลยใช่ไหมโปรเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โปรนี้เปิดตัวที่ไลฟ์นี้ไลฟ์แรกนะคะใครอยากซื้อรีบกดตะกร้าได้เลยค่ะ
ถูกต้อง นี่
แปลกนะแปลกนะมีคนบอกว่างาดำอร่อยแล้วก็คือแบบอยากอยากบอกว่า มันกินง่ายจริงนะทั้งสองอย่างเนี้ยถ้าอันเนี้ยผมว่าเด็กๆชอบเลย
ใช่มันหอม
เด็กๆชอบเลยเพราะว่าผมกินไปเนี่ยคือแบบโอ้ดีจริงๆแล้วก็งาดำก็อร่อยนะครับใครที่ชอบงาดำแบบกินอ่อนๆเนี่ยต้องอันนี้เลย
ใครนึกไม่ออกว่าดีไอเนี่ยคือดีน่ากาบ้าเนี่ยมันมีความแบบกลิ่นหอมอะ
เพราะของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ
ดีจริงดี
ของเขาดีมาก
ก็บอกว่าดีน่าไง
จริง
ดีน่าเนี่ยของเขาดีอยู่แล้วดีก็ดูดูชื่อดูชื่อ
ดีไหมดีนะ
ไลฟ์ก็ดีดีนะดีนะดีเพราะว่าเป็นของเป็นที่กินง่ายแล้วจริงๆเนี่ยดีน่าชื่อดีน่าเนี่ยเรารู้จักตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ดีนะ
อ่ะหนึ่งขวดกี่แคลคะหนึ่งขวดกี่แคล
แม่เนาะ ผมจำได้ผมจำได้
หนึ่งขวดเหรออากี่แคล
ผมจำได้แม่นแต่ผมไม่บอกคุณบอกมาเนี่ย
เอา
ร้อย ร้อยอะไร
เฮ้ย ไอ
ร้อยแปด้สิบ
คุณบอกคุณเด็ก
ร้อยแปดสิบแคลเท่านั้นนะคะโอ้โหเรียกว่าร้อยแปดสิบแคลเท่านั้นแล้วคือมันแบบว่าเขาได้อิ่มท้องมากๆเลยหนึ่งขวดนี่
เอ อ สั่งแล้วค่ะสั่งแล้วครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
มีคนสั่งแล้วค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
กดได้เลยนะครับในตะกร้า
นี่มีคนบอกว่า เอารสงาดำไปปั่นใส่วิปครีมด้านบนอร่อยมากเลยค่ะ
ตอนแรกเกือบจะผอมแล้วพอใส่วิปครีมเข้าไปปุ๊บ
เน้นเน้นอร่อยไงเน้นอร่อย
มันมีวิปครีมแบบว่าไม่มีน้ำตาลไหม
ไม่น่ามีมันทำมาจาก
เหรอ แต่พอบอกปุ๊บอยากเอารสนี้ไปปั่นกับวิปครีมเลย
นม
น่าจะอร่อยนี่มีคนบอกว่าดีน่าเขียวกินแล้วรู้สึกฉลาดมากเพราะว่าบำรุงสมองกินแล้วรู้สึกฉลาดไหมคะ
เฮ้ย
ฉลาดขึ้นดิรู้สึกตื่นด้วยนะตอนแรกนี่คือจะไปอยู่แล้วนะพอดื่มดีน่าไปเจ็ดร้อยกว่าขวดเนี่ย แบบ
มันไอ้นี่เลย
เออมันมันตื่นเลย
ตื่น สมองมันแบบปูดปาดปูด
เออ
สมองอะมันกระแทกพื้นไปปุ๊บตื่นเลย
ปาด
นี่มีคนกดได้สามร้อยสิบบาทด้วยนะคะเพราะว่าใช้คูปองไปด้วย
สุดยอดเลยนะครับผม
โอ้โห
สามร้อยสิบบาทเหรอ
สีเขียวสีเขียวหอมอร่อยเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะกดตะกร้าไปเลยครับผมผมบอกว่า
ใช่
แบบกล่องก็เรียกว่ามันต้องกินให้หมดภายในครั้งเดียวแต่อันนี้สามารถเก็บไว้กินได้อีกนะคะโอ้
มีคนบอกว่าเป็นแน็กห่อมาก
สุดยอด
พี่แน็กอะไรนะ
ห่อมาก
ห่อ
ฮะ
ห่อคืออะไรวะ
พี่บอกว่าห่อ
เขาจะเขาจะพิมพ์ว่าหล่อแต่เขาลืมลอลิงหรือเปล่า
ใช่
ลองลิงก็เลยห่อมาก
อ้าวตีน่ากาบ้าเข้า
อ้าวดื่มดีน่ากาบ้าหน่อยจะได้เข้าใจง่ายๆขึ้นเหลือให้น้องกูดีกว่า
เออให้
อ้าวมานี่มานี่
เอาเอาเอา
ไม่ใช่ก็ให้เขา
ไม่ไม่หยิบมานี่มา
เออมันต้องดื่ม
มานี่มานี่มานี่
มันต้องดื่มเพราะกูรู้สึกน้องมึงไม่ปกติคือคือกูอ่ะแกล้งไม่ปกตินึกออกปะ
ไม่ ไม่ปกติจริง
ในชีวิตจริงจริงๆกูเนี่ยไม่ได้เป็นคนไม่แบบ
ไม่ น้องกูเป็นอย่างนี้จริงหมายถึงว่าเป็นอย่างนี้เลยต้องกินเอ้าอย่าไม่ต้องถือกล้องกินเลยกระดกขวดหนึ่ง
ใช่ไงคือกูรู้ เพราะว่าเพราะว่ากูอ่ะ กูอะตกปกติมากปกติชีวิตจริงกูแบบหลังกล้องนี่กูจะเป็นคนที่แบบซีเรียสมากแบบว่า
เออ เออปกติ สีเอาเอากินตอนเช้าเอาจริง
เออ เออ มันต้องกินดีน่า
อร่อยไหม
เอ้
ๆกินดานะกินดีหน้ากาบ้าสีเขียว
ยแต่ แต่อย่าไปนอนเร็วตกคืนนี่นะกูพาไปโรงพยาบาลไม่ทันนะเว้ย
กินแล้วกินแล้วเป็นไง
เออ
กินแล้วยังไง
หลับสบาย
อร่อย ก็คือขอเน้นก่อนเลยว่าเพื่อนว่าเต้ง มันกระตุกป่ะ
แอบกระตุกอยู่กระตุกกระตุก
ประมาณไหน
ในนี้กระตุกมากเลยอ่ะ
ของฟังไม่กระตุกนะของฟังไม่กระตุก
ถ้ากระตุกส่งซิกมาด้วยนะ เออโยนก้อนหินมาไอ้กันมึงอย่าทำกระตุกดิมันทำให้มันทำให้กล้องกูกระตุกจริงๆไอ้กันกูขอแล้ว มา
หลอกคนดูว่า
หลอกคนดูมันจะไม่กระตุกก็หลอกคนดูเถอะ
กำลังพูดอยู่ละ
ขอกิ๊บบนหัวที่โฟกัสหนึ่งอันนะครับผม ส่งซิกตุกบ่อย
จัดไปอย่างละกล่องแล้วจ้าโอ้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เลิศมากค่ะ